สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูอาหารจานเดียวนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็อิ่มสบายท้องเลยค่ะ เมนูไก่ผัดน้ำมันหอยราดข้าวไข่ดาวนะคะ ชื่อยาวไปนิดแต่รับรองอร่อยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะหมักไก่ก่อนนะคะ ให้มีความนุ่มแล้วก็มีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เนื้อไก่ส่วนที่ชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้เนื้ออกไก่ 400 กรัมนะคะ เราจะหมักโดยใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ และพักไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ช่วงที่รอไก่หมักได้ที่นะคะ เราจะไปโขลกพริกไทยกระเทียม แล้วก็เตรียมส่วนประกอบอื่นๆนะคะ พริกไทยเม็ด 1 ช้อนค่ะ โขลกพอหยาบๆค่ะ เราจะใส่กระเทียมประมาณ 2 ช้อนนะคะ โขลกให้เข้ากันแค่พอหยาบๆก็พอนะคะ ไก่หมักได้ที่แล้วนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันแค่เล็กน้อยนะคะ แค่พอเจียวกระเทียมกับพริกไทยค่ะ เจียวกระเทียมกับพริกไทยที่โขลกไว้ให้เหลืองหอมเลยนะคะ พอเหลืองหอมดีแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่เริ่มสุกนะคะ พอไก่เริ่มสุกนะคะ เราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยประมาณ 2 ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายปริมาณตามชอบค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อนค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วดำหวานเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีสวยขึ้นแล้วก็หอมหวานขึ้นนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะดำเกินไปนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ อันนี้ผัดจนไก่สุกแล้วนะคะ ถ้าชอบแห้งๆแบบนี้ก็ทานได้เลยนะคะ แต่เราชอบแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไว้ราดข้าว เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ รอให้เดือดสักครู่ก็ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไก่ผัดน้ำมันหอย เนื้อไก่นุ่มๆ หอมกลิ่นเครื่องปรุงมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แต่อร่อยและก็อิ่มท้องมากเลยค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ